ชาวราศีเมถุนครึ่งปีหลังปี 64 นี้นะคะ เงินของคุณจะเข้ามาดีค่ะ และที่สำคัญคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวกับการงาน และการเงินเลยทีเดียวนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังคลิปเต็มๆก็สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะก่อนจะไปรับฟังคลิปคนแชร์ข่าวพารวยจะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูเพื่ออยู่เหนือดวงค่ะ อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวง และที่สำคัญที่สุดเลยก็นี่ก็ คือว่านี่เป็นดวงรวม ไม่ใช่ดวงรายบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุน คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ นี่คือเกณฑ์ของท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ และคลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ค่ะชาวราศีเมถุนมาฟังกันเลยนะคะว่าดวงชะตาของคุณครึ่งปีหลังปี 64 นี้ คุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นแนวทางดีๆ ให้คุณนั้นนำไปปฏิบัติและนำไปปรับใช้ในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนครึ่งปีหลังนี้ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการทำงาน หรือการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ว่าใครจะทำงานตำแหน่งอะไร และจะทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการทำงานอย่างแน่นอน แต่ชัด และที่สำคัญชัดเจนว่าการงานของคุณนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ มีดวงได้เปลี่ยนงานด้วยสำหรับบางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านนี่ตกงานกระทันหัน แต่ว่าข้อนี้ฟังแล้วก็อย่าตกอกตกใจนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานคุณจะได้งานทำค่ะข้อนี้บางท่านอาจจะคิดมานานแล้วล่ะว่าอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน หรือบางท่านอยากทำอะไรใหม่ๆ ใช่ไหมคะ ในช่วงระยะเวลาครึ่งปีหลังนี้ล่ะค่ะ คุณจะได้เริ่มลงมือทำและคุณจะได้ย้ายงานจะได้เปลี่ยนงานนั่นเองนะคะ หากคุณนั้นยังทำงานอยู่ที่เดิม คุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ เกี่ยวกับการทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ได้รับตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นในบางท่าน หรือบางท่านนะคะ ตำแหน่งยังอยู่ที่เดิมเลยไม่ได้ไปไหนเลย แต่ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนการทำงานในที่ทำงานของคุณนั่นเองนะคะ บางท่านนี่จะได้ทำงานแทนคนอื่น เพราะมีการลาออกไปหรือให้ออกหรืออะไรก็ตามแต่ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบ แต่ไม่รับคนเพิ่ม คนที่อยู่ก็คือคุณนั่นแหละค่ะ และเพื่อนๆจะต้องทำงานแทนคนที่ออกไปนะคะ หรือไม่ก็บางท่านย้ายโต๊ะ ย้ายแผนก ได้รับผิดชอบงานใหม่ๆ มีดวงได้ทำงานกับทีมงานใหม่ๆ เพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะ บางท่านก็มีดวงจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณนั้นไม่เคยทำและไม่คุ้นเคยด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะมากหรือน้อยแล้วแต่คนและคุณจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนและการเปลี่ยนแปลงนั้นจะไม่มาในเวลาเดียวกันนะคะแล้วแต่ว่าใครจะได้เปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลาใดแต่คุณจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนอย่างที่บอกนะคะแต่ว่าฟังแล้วก็อย่ากังวลล่วงหน้าอย่าได้กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะชาวราศีเมถุนแต่บางคนนั้นไม่อยากอยู่ที่เดิมอยากจะเปลี่ยนงานคุณเปลี่ยนได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้หากจังหวะมายังไงใช่ไหมคะก็คือว่างานใหม่ที่จะต้องไปงานใหม่ที่จะไปนั้นจะต้องดีกว่าที่เดิมเงินจะต้องเยอะขึ้นสวัสดิการจะต้องดีกว่าเดิมนะคะหน้าที่ใหม่ดีกว่าที่เก่าด้วยนะคุณไปได้นะคะและที่สำคัญข้อนี้สำคัญจริงๆค่ะ ที่ใหม่จะต้องทำหนังสือสัญญาว่าจ้างรับคุณเข้าทำงานแล้วเท่านั้นค่อยลาออกไปนะคะอย่าไปเพราะคำพูดว่ามาสิมาเลยได้งานทำแน่นอนหากคุณลาออกคุณได้งานทำแน่นอนไม่ต้องกลัวแบบนี้ไม่เอานะคะคุณจะต้องมีหนังสือสัญญาก่อนนะเพราะชาวราศีเมถุนมักจะโดนคนเอารัดเอาเปรียบมักจะเจอคนไม่จริงใจมักจะเจอคนหลอกลวงนะคะจริงหรือไม่ลองคิดทบทวนย้อนหลังกลับไปดูนะคะว่าจะเป็นจริงไหมเพราะว่าจากนี้ไปถึงสิ้นปีนะคะคุณจะเจอคำว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะชาวราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้คนที่จะช่วยเหลือคุณนั้นเขาจะช่วยเหลือคุณได้ไม่เต็มที่นะคะเขาจะช่วยเหลือคุณได้จริงๆก็คือว่าอาจจะให้คำแนะนำนู่นนี่นั่นแต่หากจะเกินกว่านั้นเขาจะไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้คุณจะทำอะไรจะต้องทำด้วยตัวเองและให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะวางเป้าหมายในสิ่งที่จะทำแล้วเดินเข้าไปหาเป้าหมายเลยค่ะอย่ากลัวอย่ากังวลและใครที่ตกงานรองานมานานบางท่านก็เพิ่งจะตกงานแต่บางท่านตกงานมานานแล้วใช่ไหมคะในช่วงระยะเวลานี้คุณมีดวงที่จะได้งานทำนั่นเองนะคะใครที่ตกงานมานานจังหวะของคุณอยู่ในช่วงนี้เลยล่ะค่ะ และใครที่ทำมาค้าขายในช่วงนี้ให้ปรับเปลี่ยนการขายนะคะให้ศึกษาลู่ทางใหม่ๆเพิ่มแล้วจะดีต่อตัวคุณหากใครอยากลองทำอาชีพเสริมเพื่อที่ว่าจะได้มีรายได้เพิ่มมาเสริมรายได้หลักใช่ไหมคะหากคุณศึกษามาดีรู้ทุกอย่างแต่ยังไม่กล้าลงมือในช่วงนี้เหมาะค่ะคุณทำได้แต่หากเกี่ยวกับการนำเงินมาลงทุนนะคะให้คุณค่อยๆทำค่อยๆลงทุนอย่าใจใหญ่อย่าทำอะไรใหญ่ในครั้งแรกนะคะให้ค่อยๆทำค่อยๆก้าวค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะและใครที่ทำมาค้าขายก็อย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะทำของเดิมให้ดีขึ้นก็พอค่ะให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ด้วยเช่นเดียวกัน และไม่มั่นใจห้ามทำห้ามลงทุน โดยเด็ดขาดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อย่าโลภมากค่ะ อย่าทำเพราะเห็นคนอื่นทำแล้วรวย แต่ให้ทำเพราะชอบและถนัด และสิ่งที่คุณทำนั้นคุณจะต้องมั่นใจด้วยนะคะว่าวันข้างหน้าหากมีอุปสรรคและปัญหาแล้วคุณจะไม่ละทิ้ง คุณจะไม่เบื่อ คุณจะต้องมั่นใจด้วยนะ บางอาชีพจากนี้ไปเงินจะเข้ามาดีนะคะ แต่ว่ารายจ่ายของคุณนั้นก็เยอะตามรายรับเลยทีเดียวค่ะ อาชีพไหนบ้าง อาชีพเช่นรับเหมาต่อเติมบ้านรับเหมานู่นนี่นั่น หรือแม้แต่คนที่ทำ มาค้าขาย และใครที่ทำอาชีพเกษตรกรรมปลูกนั่นปลูกนี่ทำนาอะไรประมาณนี้นะคะ สมมุตินะ ใครที่ทำอาชีพพวกนี้ล่ะค่ะ เหล่านี้ล่ะจะมีจังหวะที่คุณนั้นมีเงินเข้ามาดีนะคะ และใครที่ทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้ ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้คุณทำและท่านนั้นจะพิสูจน์ฝีมือคุณนะคะ จากนี้ไปท่านมักจะมอบหมายงานทั้งเล็กไปตั้งแต่เล็กๆไปหาใหญ่ ขอให้คุณนั้นจงอย่าได้ปฏิเสธนะคะ งานจะหนักหรืองานจะยาก งานจะเบางานจะยังไงก็ตาม หากท่านเปิดโอกาสให้ อย่าปฏิเสธ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะส่งผลดีต่อคุณในเวลาต่อมานั่นเองนะคะ โอกาสดีๆมาให้รีบคว้าเอาไว้อย่าปฏิเสธโดยเด็ดขาด จากนี้ไปให้คุณนั้นให้เชื่อมั่นในตนเองให้มากๆ เพราะว่าคุณมีดวงจะโดนหลอกลวงให้มีสตินะคะ ให้มีสติในการรับฟัง จะมีคนเข้ามาชักชวนให้คุณลงทุนบางสิ่งบางอย่าง โดยที่ว่าเขาจะไม่พูดความจริงทั้งหมด อย่าเอาเงินในกระเป๋าของเราไปฝากไว้ในมือใครนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วความทุกข์ระทมใจจะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ การเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของคุณนั้นจะเข้ามาดีกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ และที่สำคัญในช่วงนี้คุณมีดวงที่จะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ มีดวงที่จะได้เงินพิเศษบางสิ่งบางอย่าง หากบางท่านนั้นบอกว่าโอ้ยลืมไปแล้ว ไม่ถูกมานานแล้วลอตเตอรี่ในช่วงระยะเวลานี้คุณมีดวงที่จะได้นะคะ แต่ว่าฟังแล้วก็อย่าไปทุ่มเทมากนะ เพราะว่าการที่เราจะได้ไม่แน่นะคะ 6 เดือนนี้คุณอาจจะได้แค่ครั้งเดียวก็ได้ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าอยากให้คุณนั้นลุ้นแค่งวดละใบก็พอนะคะ เอาพอได้ลุ้นคนจะรวยใบเดียวก็รวยได้นะคะ การเงินของชาวราศีเมถุน คุณมีดวงจะได้เงินพิเศษ และมีดวงที่จะมีโชคมีลาภค่ะ และที่สำคัญในช่วงนี้ การงานของคุณก็จะเปิดโอกาสให้คุณนั้นมีเงินเข้ามาดี เก็บได้ให้เก็บเอาไว้บ้างนะคะ หรืออะไรที่ไม่จำเป็นไม่เป็นประโยชน์ ถึงจะมีเงินเยอะแค่ไหน ในวันที่มีเหมือนกับว่าจะไม่มีวันหมด ให้คุณนั้นเก็บเอาไว้บ้าง อะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งซื้อในช่วงระยะเวลาครึ่งปีนี้นะคะ เพราะว่ารายจ่ายจากนี้ไปเยอะได้มาเยอะจริงแต่ก็จ่ายออกเยอะนะคะ รายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับเรื่องราวภายในบ้าน และบุคคลภายในบ้านนะคะ และที่สำคัญคุณจะมีโอกาสได้ทำงานพิเศษ หรือว่างานจ็อบจากนี้ไปใครที่รู้ตัวว่ามีความสามารถหลากหลายอย่าง และที่สำคัญหลายๆท่านนั้นที่ผ่านมาก็รับงานจ็อบด้วยใช่ไหมคะ จากนี้ไปละค่ะ จังหวะของงานจ็อบจะเข้ามาเรื่อยๆ และขอเตือนทิ้งท้ายนะคะ อย่าเชื่อคนที่เข้ามาชักชวนคุณลงทุนโดยเด็ดขาดข้อนี้ห้ามจริงๆ หากอยากลงทุนให้ทำเองและทำอย่างที่เคยทำมาก่อน แล้วนั่นเองนะคะ ทำเหมือนที่คุณเคยทำมาแล้วนั่นแหละค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้หากจะทำอะไรก็ตาม คุณจะต้องเก่งและชำนาญ อย่าเพิ่งลงทุนเยอะ เท่านี้เองค่ะ หากคุณทำได้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ จากนี้ไปขอให้ชาวราศีเมถุน โชคดีมีเงินมีทอง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ การงานก็ขอให้ไร้ซึ่งอุปสรรค และอยากจะทิ้งท้ายอีกหนึ่งเรื่อง อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ให้มีสติในทุกๆเรื่องที่คุณจะทำ คิดให้ดีก่อนจะลงมือทำนั่นล่ะค่ะ คิดให้ดีก่อนจะโพสต์ ก่อนจะพูด ก่อนจะเขียน แล้วสิ่งดีๆจะตามมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย กราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ